สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของครูออนจากเพจ On Art Book เพจเกี่ยวกับการวาดรูปเพื่อให้การวาดการลงสีของเราดีขึ้น และครูจะคอยช่วยให้นักเรียนได้ความรู้สึกของความภาคภูมิใจและกล้าที่จะลงมือทำค่ะ สามารถเข้าไปชมเว็บไซต์ของครูออนได้ที่ www.onartbook.com และ Instagram YouTube TikTok @on.art.book ที่จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับการวาดรูปใหม่ๆมาให้ทุกคนตลอดเลยนะคะ EP ที่ 47 วันนี้ครูขอพูดถึงเรื่องของวินัยหรือเป้าหมายอะไรที่สำคัญกว่ากันในการฝึกวาดรูป มีใครเคยเห็นภาพที่เป็นบันได2อันนะคะ ฝั่งซ้ายจะเป็นขั้นที่ถี่กว่าฝั่งขวานะคะ เป็นภาพที่เป็นรูปบันไดนะคะ อย่างเดียวเลย แล้วก็มีคนตัวเล็กๆยืนอยู่นะคะ ที่ด้านล่าง ไม่ทราบว่าที่คนที่ฟังอยู่นะคะ เคยเห็นรูปนี้กันหรือเปล่านะคะ บันไดทั้งสองอันเนี่ยก็คือไปถึงจุดหมายเหมือนกัน แต่ต่างกันที่ความห่างของแต่ละขั้น แล้วก็จำนวนขั้นที่เราก้าวขึ้นไปค่ะ ในการวาดรูปเนี่ยครูออนก็มักจะพูดกับนักเรียนในเวิร์กช็อปแล้วก็ในคลาสวาดรูปออนไลน์ของครูออนเสมอว่า สิ่งสำคัญที่จะทำให้เราวาดรูปได้ดีขึ้น แล้วก็ถูกใจเรามากขึ้น นั่นก็คือการฝึกวาดรูปบ่อยๆค่ะเราเนี่ยไม่สามารถเริ่มต้นจากศูนย์แล้วก็ฝึกทำแค่ครั้งเดียว แล้วก็จะทำได้เหมือนคนที่เขาทำมาแล้วเป็นร้อยครั้งได้นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีพรสวรรค์มาแบบว่าเยอะมากเลยนะคะ คือทำครั้งเดียวแล้วอาจจะทำได้เท่า10ครั้งของคนอื่น แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยต่อให้เรามีพรสวรรค์ยังไงเนี่ยเราก็ต้องอาศัยพรแสวงด้วย นั่นก็คือการหมั่นฝึกฝนทุกวันด้วยเหมือนกันนะคะการตั้งเป้าหมายในการวาดรูปเนี่ยสำคัญนะคะ แต่ว่าถ้าเราตั้งเป้าหมายที่ใหญ่มากๆในช่วงแรก อาจจะทำให้เราหมดกำลังใจไปได้เลยตั้งแต่เริ่มฝึกนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าถ้าเราไม่ตั้งเป้าหมายใหญ่ๆแล้วเราจะมีกำลังใจในการฝึกวาดได้ยังไง เพราะเป้าหมายเล็กๆเนี่ยมันไม่ได้ดึงดูดใจ ใช่ค่ะ เป้าหมายใหญ่ๆเนี่ยดึงดูดใจมากกว่า แต่ก็จะมาเป็นช่วงๆนะคะ เหมือนระลอกคลื่นใหญ่ๆค่ะ นานๆจะมาทีนะคะ คือในทุกๆวันเนี่ยเราไม่สามารถตื่นขึ้นมาแล้วมีพลังที่ยิ่งใหญ่ตามเป้าหมายใหญ่ๆได้ทุกวันถูกไหมคะ คนเราเนี่ยก็จะมีวันที่หมดพลัง วันที่ไม่ได้อยากทำอะไร วันที่อ่อนไหว วันที่เราแข็งแกร่ง วันที่เราสดใส วันที่ดี วันที่เป็นของเรา และอีกหลายๆวันหลายๆแบบเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยเป้าหมายเล็กๆที่ดูเหมือนจะทำได้ง่ายๆ ทำได้เลยเนี่ย จะทำให้เราสามารถลงมือทำได้มีกำลังใจในการเริ่มต้นได้ในทุกๆวันมากกว่าแน่นอนค่ะ สิ่งสำคัญที่มาพร้อมกับเป้าหมายนะคะ และในบางครั้งที่เราหมดพลังแต่หากเรามีสิ่งนี้อยู่เนี่ย ก็จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้อยู่นะคะ นั่นก็คือวินัยนะคะ วินัยในแต่ละวันค่ะ หาช่วงเวลาที่เหมาะสถานที่ที่เราสบายใจที่จะฝึกวาดรูปวันละนิดวันละหน่อย หรือว่าถ้าเรามีเวลาเยอะๆหน่อยนะคะ วันละ 1-2 ชั่วโมงเนี่ย เราก็ลองหาช่วงเวลาเหล่านั้นดูนะคะ แรกๆที่เราฝึกหาช่วงเวลาหาสถานที่ในการฝึกวาดรูปเนี่ย แรกๆเราอาจจะรู้สึกฝืนๆอยู่นิดๆบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่เราเลือก ขึ้นมาอันใหม่ที่เข้ามาในตารางปกติของเรา แล้วก็ หากเราทำไปเรื่อยๆนะคะ เริ่มจากการฝึกเล็กๆตามที่เราถนัดได้นะคะ เริ่มตั้งแต่ 1 วัน 2 วัน 3 วัน 5 วัน 1 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ กลายเป็น 1 เดือน 3 เดือนแล้วไปเรื่อยๆเนี่ย สุดท้ายเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้มาแทรกกิจกรรมอื่นของเรา เพราะว่าเป็นเรื่องที่เราทำด้วยความเคยชินบ่อยๆไปแล้วนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ หากถามว่าอะไรสำคัญกว่ากัน คือถ้าตอบตามพื้นฐานแล้วก็คือทั้งสองอย่างเนี่ยต้องควบคู่ไปด้วยกันถูกไหมคะ แต่ในความคิดครูออนนะคะ ก็คือ ครูออนคิดว่าเป้าหมายเป็นเหมือนกับรถยนต์เป็นพาหนะของเราค่ะ แล้วก็วินัยคือน้ำมันนะคะ ที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนให้กับรถยนต์เคลื่อนที่ไปต่อได้ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟัง EP ที่ 47 ของครูออนมากๆเลยนะคะ หากว่าใครชอบอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ครูออนด้วยนะคะ สามารถเข้าไปพูดคุยทักทายกันได้ที่ www.onartbook.com หรือ Instagram YouTube TikTok @on.art.book ได้เช่นกันค่ะ รูปดีๆมีได้เพียงแค่เรากล้าที่จะลงมือทำ แล้วพบกันใหม่ค่ะ